พาพี่น้อง มาเฮ็ดเมนูคือหมูน้ำค้างเป็นสูตรเก่าแก่โบราณของเชื้อสายเจ๊กจีนทั้งหลายเขาก็สิรู้จักสูตรนี้ตกทอดมาเป็นพันๆปี
Wow.
ถ้าใครเป็นเจ๊กเป็นจีนก็สิรู้จักคือว่าหมูน้ำค้าง ซุ่ม12ปันนาเนี่ยก็สิรู้จักหมูน้ำค้างว่าง่ายก็ยูนานนั่นล่ะเอาเด้อวัตถุดิบก็มีนี่ ข้าวหมากนี่ขาดบ่ได้หัวใจหลักสำคัญหมูน้ำค้างคือข้าวหมากหวานๆแซ่บๆ2กระปุกนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เกลือ พริกป่น แล้วก็ดีปลี เหล้าขาวเด้อ นี่หัวใจสำคัญนี่เนื้อหมูนี่
Wow.
มันนี่สิใส่หมู3 ชั้น3 กิโล นี่ละ แม่ค้ามันมาขายให้มื้อเช้าไม่ใช่เส้นงามๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็เลยว่าอยากจะเฮ็ดหมูน้ำค้าง ไว้จะกินช่วงตรุษจีนนี่ล่ะ อีก2 เดือนกับตรุษจีนแล้วล่ะเด้อพี่น้องก็สิเฮ็ดไว้ไหว้บรรพบุรุษนำนี่ล่ะปู่ย่าตายาย เพราะว่าเพิ่นมักเมนูนี้แห้งๆนี่ เด้อพี่น้องเด้อหมูน้ำค้าง สูตรโบราณเก่าแก่ มันจะเฮ็ดอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ มันบ่มีหม้องเฮ็ดเฮ็ดไปนำขายของไปนำ ไอ้กะเกลือเด้อพี่น้องเด้อใส่เกลือลงไปนี่ เกลือนี่บ่ต้องใส่หลายใส่พอประมาณถ้าใส่หลายมันเค็มมันกินบ่ได้ เพราะว่าสูตรนี่จังไดมันก็บ่เน่าดอก นี่ ใส่พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่พอประมาณ นี่ ก็คลุกเข้ามันเข้ากันนี่ เป็นอาหารเก่าแก่ โบราณ นวดเข้าครึ่งให้มันเข้ากันเด้อ หัวใจสำคัญของหมูน้ำค้าง ขาดบ่ได้ก็คือนี่ข้าวหมากนี่เห็นบ่พี่น้องใส่เข้าไปเลย2ถ้วย ข้าวหมากเขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วหวานๆนี่ บีบีบีลงเข้าไป เป็นหยังคือใส่ข้าวหมาก หนึ่ง ข้าวหมากมันเป็นเชื้อจุลินทรีย์ มาสิบ่ให้หมูน้ำค้างเขาเน่า บอกง่ายว่าเป็นสารกันบูดล่ะสมัยก่อนเขาเอาตัวนี้ล่ะแทนสารกันบูด พวกมักเนื้อมักอิหยังต่างๆอะนะนี่ล่ะ นี่ คันใส่ข้าวหมากหวานๆลงไปนี่รับรองหมูน้ำค้างเจ้าบ่มีการเน่า เพราะว่าข้าวหมากมันก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์แล้ว จุลินทรีย์ว่าง่ายๆว่า EM นั่นละ บ่ให้หมูเน่า หมูเหม็น สูตรนี้บ่มีการว่าเน่าเหม็น นี่เด้อข้าวหมากพี่น้องนี่ แถมข้าวหมากก็มีคุณสมบัติหนึ่ง ดับเหม็นดับคาวนำเด้อพี่น้องเด้อ ดับเหม็นดับคาว นี่ละ นี่คลุกเคล้าเข้ากัน มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วกะสินำใส่ถุงไว้ หมักไว้คืนหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่ถุงไว้ก่อน สิหมักทิ้งไว้คืนหนึ่ง กะเวลามื้ออื่นเช้าข้อยก็สิมาปรุงใหม่ อีกขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนนี้บ่ทันแล้วเด้อ นี่เด้อพี่น้อง ใส่ถุงแล้วก็สิหมักไว้ เอาไปไว้อุณหภูมิห้องปกติเฮานั่นล่ะ สมัยก่อนมันบ่มีตู้เย็น เฮาต้องใช้วิธีเฮ็ดหมูน้ำค้าง หลังจากเฮาหมักหมูได้คืนหนึ่งแล้ว มื้อที่สองเฮาก็สิมาหมักอีกเด้อพี่น้องเด้อ กลิ่นหอมแฮงพี่น้องเอ้ย หอมข้าวหมาก หอมข้าวหมาก เฮาก็สิมาหมักอีก คืนที่สอง การเฮ็ดแฮมโบราณ แฮมของคนจีน ใครเป็นเชื้อจีนจากสิบสองปันนาหรือยูนนานก็สิฮู้จักวิธีการเฮ็ดหมูน้ำค้างเด้อ อันนี้ก็คือดีปลี ดีปลีเอามาหยัง เอามาไล่แมลง พวกแมงวันแมงหวี่ ถ้าโดนดีปลีตัวนี้ไปรับรอง แมงบ่มาใกล้ดอก มันหิวมัน เอาก็ใส่ดีปลีลงไปนี่ ใส่ลงไป ดีปลี ดีปลี หัวใจสำคัญก็คือพริกป่นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกลงไป อาจจะบ่เคยฮู้จักว่าหมูน้ำค้าง มื้อนี้ล่ะข้อยเฮ็ดให้พวกเจ้าฮู้จักกะเด้อ หมูน้ำค้างนี่ใส่พริกป่นลงไปนี่ โรยๆพริกป่น ใส่หลายก็บ่เผ็ด พริกป่นนี่ก็เอาไว้ไล่แมลงคือกัน ใส่เข้าไป ก็ใส่เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ พริกป่นเด้อ นี่ ใส่เบิดเลยพริกป่นนี่ หัวใจหลักก็คือเหล้าขาวเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีเหล้าขาวก็ใส่เหล้าจีนก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มีเหล้าจีนเหล้าขาวก็ใส่พวกวิสกี้ก็ได้ เหล้าหยังก็ได้เด้อพี่น้อง เหล้านี่ละ เหล้านี่มันก็เป็นสารกันบูดแล้วเด้อ การถนอมอาหารนี่ ก็ใส่เหล้าขาวรอบหมูน้ำค้างจะบ่มีการเน่าการเหม็นดอกนี่ ราดเข้าไป เนื้อหมูนี่ 3 กิโลเด้อ ก็สิใส่สองเป๊ก เหล้าขาวนี่ก็เป็นสารกันบูดอะล่ะพี่น้องนี่ ดับเหม็นดับสาบได้ หมูน้ำค้างนี่สามารถเก็บได้โอ้ย 4 ปี 5 ปี 10 ปี เก็บได้หลายปี อยากกินมาได้ก็มาเฮ็ดกินมานั่น เด้อพี่น้องเด้อหมูน้ำค้าง หลังจากนั้นเราก็จะมานวดมันเข้ากันนี่พี่น้องนี่ ยอมใส่มือเด้อคลิปนี้ โอ้ยแสบมือแห้งก็ต้องยอมเด้อเพื่อพี่น้องคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ข่อยนำนี่เด้อ ข่อยอุตส่าห์รังสรรค์เมนูพื้นบ้านเก่าแก่ของคนจีน จีนยูนานจีน12ปันนานี่ละ นี่ละ ใส่ถุงมือข่อยก็บ่ถนัดนะขออนุญาตใส่มือเด้อเพราะว่าข่อยบ่ถนัด มาเคล้าเครื่องให้มันเข้ากัน ให้เครื่องเทศพวกสมุนไพรพวกเหล้าขาวพวกข้าวหมาก บางคนก็ถามว่าโอ้ย คลิปนี้มีแต่เกี่ยวกับข้าวหมากกับเหล้าสาโทเนาะแม่น เพราะว่าข่อยสิเฮ็ดเกี่ยวกับข้าวหมากข่อยกับเหล้าสาโทนี่ล่ะ ช่วงนี้ไปไสบ่ได้ดอก เอาไว้ให้โควิดมันหาย มันซาซาเนี่ยข่อยจะพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวดอกไปกินอาหารแซ่บๆไปส้มตลาด ช่วงนี้ข่อยก็บ่กล้าไปไสดอกข่อยอยู่แต่บ้านก็พอแล้วข่อยย้านเด้อ บางเทื่อก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวต่างประเทศแหน่ พาไปกินกับข้าวอาหารพื้นบ้านไปซิม แต่ว่าช่วงนี้เราไปบ่ได้โรคระบาดหลายแรง บางเทื่อก็สิพาไปซิมบางเทื่อก็สิพาไปเลาะสวนป่าบักพริกป่าบักโม่ป่าบักฮุง นี่ล่ะช่วงนี้ก็ไปบ่ได้ดอกชาวบ้านก็ติดโรคหลายโพด ไปหม้องใดมีแต่โรคกักตัว ข้อยก็เป็นตาหน่ายบ่ไปไสดอกมื้อนี้ ก็เลยเอ้า ลองมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับพวกอาหารเหล้าโทเบิ่งเกี่ยวกับพวก แป้งเหล้าโทแป้งข้าวหมากเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดนี่เด้อนวดเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ นี่ หลังจากหมักเรียบร้อยแล้ว ก็สิมาใส่เสือกฟางเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่เสือกฟางไว้ แล้วก็ถามว่าโอ้ยเพิ่นว่าคือบ่เว้าภาษาไทยแหน่เพิ่นว่า เอาไว้ให้ข้อยอันมีผู้ติดตาม 10,000 ก็เด้อข้อยสิเว้าภาษาไทย ไทยกับภาษาอีสานสิสลับกันเว้าเอา บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า ขนาดละครเขายังเว้าภาษาอีสานกันอยู่ ก็ยังเบิ่งได้ม่วนอยู่เพราะว่า หมูน้ำค้างนี่สามารถเฮ็ดเมนูได้หลายอย่าง บางคนก็ไปทอดก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ได้ ต้มจับฉ่ายก็ได้ ผัดใส่ผักบุ้งไฟแดงก็ได้ ผัดใส่คะน้าน้ำมันหอยก็ได้ หมูน้ำค้าง เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อพี่น้องก็คลิปต่อไปก็สิ พาเฮ็ดวิธีการกินหมูน้ำค้างเด้อ คลิปนี้ สอนวิธีการเฮ็ดก่อน คลิปต่อไปก็สิลงกระทะให้พี่น้องเบิ่งอ่ะล่ะ วิธีการกินหมูน้ำค้างเขากินกันจังไดว่าซั่น สมัยก่อนสมัยโบราณมันบ่มีตู้เย็น สมัยสงคราม ปู่ย่าตายายเราโกงเรามา มันมาจาก เมืองจีนเพิ่นบ่มีหยังเพิ่นเฮ็ดหมูน้ำค้างนี่ล่ะ ใส่เป็นเสบียงไว้เวลาออกเดินทางย่างมาน้ำปลาน้ำเขา ก็มีแต่หมูน้ำค้างนี่ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากหมักแล้วเด้อเราก็ใส่หมูน้ำค้างมาตากแดดไว้ นี่พี่น้อง ตากแดดไว้ ภาษาบ้านเฮาก็ว่าตากลมห่มฟ้า ตากเบิดมื้อเบิดคืน ตากลมให้มันแห้ง ตากเอาไว้ห้อยไว้จังซี่ละ ห้อยไว้เป็นเดือนเดือน ปีปีก็ได้ นี่ตากลงเข้าไป คนถามว่าใช้เวลาตากถึงปานใด ก็สิตากไว้อยู่นี่ละตากจนกว่ามันสิแห้ง แล้วก็ตากทิ้งไว้เลยก็ได้ เพราะว่าช่วงอากาศหนาวจังไดฝนก็บ่ตกกันนะพี่น้อง มันบ่มีหม่องตากเด้อก็เลยมาตากทั้งตึกอันนี้ ตึกทั้งดาดฟ้าละ มาตากให้พี่น้องเบิ่งนี่ หลังจากมันแห้งสนิทแล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อนี่ หมูน้ำค้าง ข้อยเชื่อว่าข้อยเฮ็ดคลิปหมูน้ำค้างนี่ ละเอียดที่สุด
ว้าว
บ่มีใครสามารถเฮ็ดคลิปละเอียดส่ำข้อยได้หนึ่งเข้าใจง่าย นี่คือหมูน้ำค้าง สูตรโบราณเก่าแก่ นี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันแห้งแล้วก็สิ พามาเบิ่งอีกทีนึงอ้าวพี่น้องหลังจากเฮา ตากหมูน้ำค้างมาได้15มื้อ ก็บ่ถือว่าแห้งสนิทดอก ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเด้อนี่เบิ่งไปนำกันนี่ หมูน้ำค้าง ตากได้15มื้อ ขาวๆนี่กินได้เด้อนี่ขาวๆนี่ ขาวๆนี่กินได้ นี่ วิธีการกินก็สิสอน ในคลิปต่อไป เฮาก็สิไปแช่น้ำไว้จัก2 ชั่วโมง ก็ทำความสะอาดคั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 ดพวก สมุนไพรนี่ออก อีกกรณีหนึ่งก็นำไปเผาไฟ เผาไฟเราก็ไปขูดออก ขูดรอยไหม้ออกอะนะ ให้มันสะอาด เฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่าง
ว้าว
อาหารอีสานก็เฮ็ดได้ พวกแกงขี้เหล็กก็ได้ ผัดใส่หน่อไม้ก็ได้ นี่ ผัดใส่หน่อไม้ก็ได้ แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ส้มก็ได้ เอาไปเฮ็ดแกงอ่อมก็ได้ แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดเด้อ นี่ล่ะลักษณะหมูน้ำค้าง สูตรโบราณเก่าแก่ต้นตำรับ นี่ล่ะ สูตรดั้งเดิมเด้อ สิพาพี่น้องเฮ็ด นี่ล่ะ แล้วก็วิธีการกินหมูน้ำค้าง คลิปต่อไปก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดวิธีการกินหมูน้ำค้างเด้อ นี่ล่ะ ขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ติดตามคลิปนี้เด้อ ให้ร่ำรวยทุกคน ให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อพี่น้อง